สองส่วนนี้เนี่ยสำคัญมากๆนะคะ เพราะว่าส่วนตัวเราแล้วเนี่ยเรายื่นคะแนนค่อนข้างน้อยไปนะคะ แต่ว่าเราคิดว่าเราเนี่ยมีโอกาสได้เข้ามาเรียนในคณะ BAScii เพราะว่าพอร์ตกับ interview เลยค่ะด้วยความที่คะแนนเราก็ค่อนข้างน้อยนะคะ แต่ว่ามีความหวังลึกๆนะคะว่า portfolio กับสัมภาษณ์เราเนี่ยก็จะทำให้เราผ่านเข้าไปเป็นเด็ก BAScii ได้นะคะ กรรมการอ่านเนี่ยเขาก็จะรู้เลยนะคะ ว่าเราตั้งใจเขียนหรือเปล่าเราเนี่ยทำงานนี้ขึ้นมาจริง ๆ หรือเปล่านะคะ อย่างเราเนี่ยก็เขียนยาวเป็น paragraph แบบนี้เลยนะคะ ทุกคนคงคิดว่ามันไม่ตื่นเต้นใช่ไหมแต่ความจริงแล้วคือมันตื่นเต้นมากๆแล้วพี่สร้อยพี่สอนก็จะทำตัวเป็นกรรมการจริง ๆ ถึงแม้ว่าเราจะเรียนกับพี่สร้อยพี่สอนทุกวันนะคะ รู้สึกว่ามันมีประโยชน์มาก ๆ ในการ mock interview นะคะ เพราะว่าการ mock เนี่ยเราก็จะได้เห็นตัวเองนะคะ ว่าเราเป็นยังไงบ้าง เราจะได้รับ feedback หลังจากจบ interview เลยนะคะชวนหนูไปทั้ง boot camp ชวนหนูทำนู่นทำนี่ทำนั่นแล้วก็รู้สึกดีใจมาก ๆ ที่แบบพี่ ๆ ก็ยังเป็นห่วงกันเสมอ แล้วก็ตอนประกาศผลนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ลุ้นระทึกที่สุดในชีวิตนะคะ อยากจะบอกว่ามือสั่นตื่นเต้นและโทรไปหา BAScii บ่อยมาก ๆ นะคะว่าคะแนนหนูจะน้อยก็ดันให้หนูไปสอบอีก ถึงแม้ว่าพอหนูยังจะขัดงานเยอะแล้วก็ให้หนูทำงานอีกก็หนูไม่ได้บ่นนะคะ หนูดีใจจริงๆ ขอบคุณพี่ๆมาก สวัสดีค่ะ ชื่อแพรนะคะ จบมาจากโรงเรียนมหิดลอินเตอร์หรือว่า MUIDS นะคะ แล้วก็ตอนนี้กำลังเป็นเฟรชชี่ปีหนึ่งที่คณะ BAScii จุฬานั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาแชร์ประสบการณ์กันนะคะ ว่ากว่าจะติดเข้าไปในคณะ BAScii จุฬาเนี่ยต้องทำยังไงบ้าง แล้วก็ต้องเจออะไรบ้าง ต้องผ่านอะไรบ้าง เตรียมตัวยังไงบ้างนะคะ พร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะทำไมถึงต้องเป็น BAScii แล้วก็ทำไมถึงสนใจ BAScii นั่นเอง ก็บอกเลยว่าตอนแรกเนี่ยก็ไม่รู้จักคณะ BAScii เลยนะคะ ก็คือเห็นชื่อแล้วก็งงมากว่าคือคณะอะไรใช่ไหมคะ แต่ว่าพอรู้จักแล้วเนี่ยรู้สึกว่าอุ้ยคณะนี้เหมาะกับตัวเรามากๆนะคะ เพราะว่าคณะนี้เนี่ยมีทั้งเรื่อง business art and design แล้วก็ technology รวมกันนะคะ แล้วก็ BAScii เนี่ยก็ยังมีการเรียนการสอนแบบ project based learning หรือว่าการเรียนจากการทำโปรเจกต์นั่นเอง ซึ่งเป็นการเรียนการสอนที่น่าสนใจ แล้วก็สำหรับเราเนี่ยรู้สึกว่า work มากๆในการเรียนรู้เรื่องใหม่ๆ ที่เราต้องเจอค่ะสำหรับคะแนนที่ใช้ยื่นในคณะ BAScii จุฬานะคะ ก็คือ SAT Math กับ IELTS นั่นเองค่ะ ตรง part นี้นะคะค่อนข้างสำคัญนะคะ เพราะว่ามีเปอร์เซ็นต์ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในการที่เขาจะคัดเลือกเราเข้าไปในคณะนั่นเองค่ะ นอกเหนือจากคะแนนที่สำคัญมากๆแล้วเนี่ยก็ยังจะมี portfolio แล้วก็ interview ที่สำคัญมากๆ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 นะคะ ซึ่งพี่สร้อยพี่สอนก็บอกตลอดนะคะว่าน้องแพรทำพอร์ตดีๆ น้องแพร interview ตั้งใจนะลูกก็คือทำแล้วนะคะ แล้วก็ติดแล้วนะคะพี่สร้อยพี่สอน ก็คือว่า portfolio กับ interview เนี่ยก็สำคัญมากๆนะคะ เพราะว่า portfolio เนี่ยก็จะโชว์ตัวตนของเรานะคะ ว่าเราทำอะไรมาแล้วบ้าง เรามีประสบการณ์ด้านไหน เราเคยแข่งอะไรมาแล้วบ้าง แล้วก็ประวัติของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็สามารถเล่าให้เขาฟังให้เขาเห็นภาพต่างๆ ในตัวเรานะคะ ใน portfolio ได้เลยนะคะ ส่วน interview เนี่ยก็จะเป็นการนั่งพูดคุยกับกรรมการนะคะ แล้วก็ให้เขาเนี่ยดู attitude ของเราว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราเป็นคนยังไง เราพูดยังไงบ้าง เราทำยังไงบ้างนะคะ เราสามารถ pitch ได้ไหมต่างๆนานานะคะ ซึ่งสองส่วนนี้เนี่ยสำคัญมากๆนะคะ เพราะว่าส่วนตัวเราแล้วเนี่ยเรายื่นคะแนนค่อนข้างน้อยไปนะคะ แต่ว่าเราคิดว่าเราเนี่ยมีโอกาสได้เข้ามาเรียนในคณะ BAScii เพราะว่าพอร์ตกับ interview เลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ คนที่คะแนนน้อยก็อย่าท้อนะคะ สู้ๆนะคะ มาในส่วนของ Portfolio คณะ BAScii กันบ้างนะคะ ก็อยากจะบอกเลยเนี่ยว่า Portfolio เนี่ยเป็นอะไรที่เราเตรียมตัวทำนานมากนะคะ เพราะว่ารู้ตัวเร็วก็เลยรีบทำเร็วนะคะ จะได้แบบว่ารวบรวมงานได้อย่างมีสติแล้วก็รอบคอบนะคะ แล้วก็การเขียน reflection เนี่ยค่อนข้างสำคัญนะคะ ในการทำ Portfolio เพราะว่ากรรมการอ่านเนี่ยเขาก็จะรู้เลยนะคะ ว่าเราตั้งใจเขียนหรือเปล่า เราเนี่ยทำงานนี้ขึ้นมาจริง ๆ หรือเปล่านะคะ อย่างเราเนี่ยก็เขียนยาวเป็น paragraph แบบนี้เลยนะคะ ก็ค่อนข้างช็อกกรรมการนิดนึงนะคะ แต่ว่าอยากให้เขาอ่านจริงๆอยากให้เขาเข้าใจนะคะ ว่าเราตั้งใจทำมากๆ แล้วก็งานแต่ละงานเนี่ยก็เลือกในสิ่งที่เราชอบทำนะคะ อย่างเราเนี่ยเราสนใจด้าน Art and Design มากที่สุดใน Business Tech แล้วก็ Art and Design ใช่ไหมคะ เราก็เลยเลือกที่จะใส่งาน Art and Design เป็นหลักนะคะ แล้วก็เอา Business ใส่เข้าไปแล้วก็ Tech Stamp เข้าไปบ้างนะคะ เวลากรรมการดูพอร์ตแล้วก็ Interview เนี่ยเขาก็จะได้ถามเราแต่เรื่องที่เราถนัดแล้วก็เรื่องที่เราตอบได้นั่นเองค่ะ เป็นทิปสำคัญมากๆนะคะ ว่าเลือกงานที่เราถนัดแล้วก็ชอบทำจริง ๆ ใส่เข้าไปแล้วก็เด่นๆค่ะ ในส่วนของ Innovation Idea นะคะ เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆใน Portfolio ค่ะ ซึ่ง Innovation Idea เนี่ยก็ต้องใช้ความ creative เยอะมากๆ แล้วก็ต้องระดมไอเดียเยอะมากๆนะคะ ซึ่งในตอนที่เราทำเนี่ยก็เครียดมากๆเหมือนกัน แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็ออกมาได้สบายๆนะคะ เพราะว่าเราทำในเรื่องที่เราสนใจค่ะ ก็เลยอยากจะแนะนำทุกคนที่กำลังทำ Innovation Idea ว่าให้ทำในเรื่องที่เราสนใจก็จะมี passion มากขึ้นในการหาสิ่งต่างๆ มาแก้ปัญหาที่เราต้องการจะแก้นะคะ ส่วนตัวเราเนี่ยเรามองว่าปัญหาที่เราสนใจคือเรื่อง food waste เพราะว่าเราไปค่ายมานะคะ เราก็เลยมี passion เรื่องนี้ก็เลยทำเป็นโปรเจกต์นี้ขึ้นมาในการแก้ปัญหาปัญหานี้นะคะ แล้วก็ present ให้กับทางกรรมการที่BAScii ดูนะคะ แล้วก็ติดเป็นที่เรียบร้อยนะคะ อยากจะบอกว่าเวลาทำเนี่ยก็ให้แนะนำให้ใช้ design thinking เยอะๆนะคะ เพราะว่ามันจะช่วยเราเหมือนกับเป็นการ walk through the process นะคะ ว่าเราต้องแบบทำอันนี้อันนี้อันนี้แล้วก็จะช่วยเราในการจัดเรียงความคิดเยอะมากๆ จริงๆ innovation idea เนี่ยก็สำคัญสำคัญมากๆจริงๆนะคะ อยากให้ทุกคนแบบเข้าใจมันจริง ๆ แล้วก็ทำด้วยความคิดของตัวเองนะคะ เพราะว่าเขาสัมภาษณ์เราแน่ๆร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะใน interview มาในส่วนของการสัมภาษณ์หรือว่าการ interview ของคณะ BAScii จุฬาบ้างนะคะ ก็อยากจะบอกว่าเราเนี่ยมีทิปสำคัญจะมาฝากก็คือว่าการพูดกับตัวเองหน้ากล้องนะคะ เพราะว่าเวลาเราพูดเนี่ยเราก็อัดเราก็จะได้ดูตัวเองว่าเราพูดเร็วไปหรือเปล่าเราขาดอะไรไปไหมหรือว่าเราแบบทำหน้าท่าทางยังไงบ้างนะคะ ก็จะเป็นการ boost ความสนใจแล้วก็สามารถทำให้เราไปปรับได้นะคะ พูดถึงการเรียนในคลาสกันบ้างดีกว่าค่ะ การเรียนในคลาสของพี่สร้อยพี่สอนเป็นยังไงบ้างนะคะพูดตรงๆว่าตอนแรกเนี่ยค่อนข้างกังวลนะคะ เพราะว่าพูดต่อหน้าเพื่อนหลายคน แต่ว่ามันจะมีข้อดีมากๆที่เรารู้สึกว่าเราแบบประทับใจมากก็คือว่าพี่สร้อยพี่สอนเนี่ยก็จะให้ feedback ตรงๆนะคะ ทั้งกับเราแล้วก็กับคนอื่นนะคะทำให้เวลาฟัง feedback เนี่ยเราก็จะสามารถ reflect กับตัวเองได้ว่าเราทำยังไงบ้างเราพูดดีไหมแล้วก็คนอื่นเนี่ยก็จะได้นำ feedback ของคนอื่นมาปรับใช้กับตัวเราเองด้วยว่าจริงๆแล้วเนี่ยในมุมของกรรมการเขาคิดยังไงกับการพูดของเราบ้างค่ะ ต่อมานะคะมาในเรื่องของการ pitching กันบ้างนะคะ การ pitch งานเนี่ยก็คือการขายงานนะคะ หรือว่าการ present งานให้กรรมการฟังนั่นเองค่ะ ซึ่งเวลา pitch เนี่ยเราต้องพูดด้วยน้ำเสียงที่ชัดเจน แล้วก็ช้าๆแล้วก็ให้คนฟังเนี่ยเข้าใจง่าย ๆนะคะ ว่าเราทำอะไร แก้ปัญหาอะไรแล้วสิ่งสิ่งนี้เนี่ยสร้างมาเพื่อทำอะไรนะคะ เทคนิคของเราเนี่ยก็คือการ list เป็นข้อๆไปเลยนะคะ ว่าจะพูดอะไรบ้างในการ pitch อย่างเช่น เราก็จะเริ่มด้วยการพูดปัญหานะคะ ต่อมาก็จะพูดว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยแก้ปัญหายังไง แล้ววิธีการทำมันมีอะไรบ้างนะคะ ซึ่งเวลาเนี่ยเรา pitch เราก็เหมือนกับว่าเป็นการขายงานให้กรรมการเนาะเราก็ต้องทำให้เขามีความสนใจในงานของเรามากที่สุดนั่นเองค่ะมาสู่ process ของการ interview นะคะว่ามีการพัฒนาอะไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราเนี่ยเป็นคนพูดเร็วมากๆนะคะ เวลาพี่ๆ feedback มาว่าแพรพูดเร็วอีกแล้วนะคะ ก็จะพยายาม slow down ตัวเองลงค่อยๆพูดนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือว่าเราเป็นคนที่แบบว่าจัดลำดับการพูดไม่ได้นะคะ ก็คือเวลามีข้อมูลเยอะๆเนี่ยมันก็จะแบบอยู่ในหัวแล้วมันก็จะมึนมากๆใช่ไหมคะ เราก็เลยทำการ list ออกมานะคะ ตามเทคนิคที่พี่ๆเคยให้ไว้นะคะว่า list ออกมาเขียนออกมาเลยนะคะ ว่าเราจะพูดอะไรบ้างเราพูดตามลำดับนะคะเป็น bullet point แต่ว่าต้องค่อยๆพูดแล้วก็พูดช้าๆนะคะ เทคนิคการฝึกของเราเนี่ยในการ interview ให้มีความมั่นใจแล้วก็พูดให้ได้เป๊ะขึ้นนะคะ ก็คือว่าการอัดวิดีโอพูดกับตัวเองหน้ากล้องแล้วก็ย้อนกลับมาดูคลิปตัวเองว่าเราทำอะไรผิดบ้าง เราพูดอะไรดีบ้างเราทำอะไรไม่ดีบ้าง ก็เป็นการ feedback ให้ตัวเองได้ง่ายๆ หรือว่าอีกแบบหนึ่งเนี่ยก็คือการพูดให้พ่อแม่ฟังนะคะ หรือว่าคนในบ้านฟังเนี่ยเขาก็จะให้ feedback เราแบบที่เราอาจจะไม่ได้ให้กับตัวเอง ซึ่งอันนี้ก็เป็นวิธีที่ work มากๆอีกวิธีหนึ่งค่ะ ในส่วนของการ mock interview กับพี่สร้อยพี่สอนนะคะ อยากจะบอกเลยว่าทุกคนคงคิดว่ามันไม่ตื่นเต้นใช่ไหมแต่ความจริงแล้วคือมันตื่นเต้นมากๆ เวลาแบบ mock ใช่ไหมเราก็จะมองหน้าพี่สร้อยพี่สอนแล้วพี่สร้อยพี่สอนก็จะทำตัวเป็นกรรมการจริง ๆ ถึงแม้ว่าเราจะเรียนกับพี่สร้อยพี่สอนทุกวันนะคะ แต่ว่าเออพี่สร้อยพี่สอนก็โหดนิดนึงนะคะ นั่นแหละค่ะเรารู้สึกว่ามันมีประโยชน์มากๆในการ mock interview นะคะ เพราะว่าการ mock เนี่ยเราก็จะได้เห็นตัวเองนะคะ ว่าเราเป็นยังไงบ้าง เราจะได้รับ feedback หลังจากจบ interview เลยนะคะแล้วทำให้เราแก้ได้เร็วขึ้น แล้วก็ปรับได้เร็วขึ้นนะคะ แล้วก็อีกอย่างเนี่ยเราจะได้รู้ว่า situation ของเราเนี่ยตอนตื่นเต้นเราเป็นยังไงบ้างนะคะ เราต้องรับมือกับมันยังไงบ้าง เพราะว่าพี่สร้อยพี่สอนเนี่ยยิงคำถามมารัวมากๆ เขาก็จะวัดว่าเราสามารถรับมือกับคำถามแบบนี้ได้ไหมถ้ามีต้องตอบอะไรบ้าง แล้วก็ดู strength weakness เรานะคะ ว่าเรายังมีจุดไหนต้องแก้อีกค่ะ สิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ ในการเตรียมตัวก่อนวันสัมภาษณ์หรือว่าเตรียมตัวก่อนไปสอบ เราต้องมีจิตใจที่สงบนิ่งนะคะสำหรับเราเนี่ยเราฮิวใจตัวเองด้วยการหาอะไรทำนะคะ เราก็จะจริงจังในเวลาที่เราต้องทำงานเนาะแต่ว่าเวลาที่เราแบบพักผ่อนเราก็จะหาอะไรทำแบบเต็มที่สนุกๆไปเลยนะคะ อย่างเช่นแบบออกไปเดินข้างนอกหรือว่าเล่นกับน้องหมาบ้าง ส่วนเราเนี่ยเราก็จะชอบนั่งสมาธินะคะ เพื่อเป็นการ calm จิตใจตัวเองนะคะ อยากจะบอกว่าก่อนวันไปสัมภาษณ์เนี่ยแนะนำให้นั่งสมาธิสักสิบนาทีนะคะ ก็จะทำให้เรามีสตินะคะ ที่สำคัญนะคะ เราก็จะมีที่พึ่งทางใจอีกอย่างหนึ่งก็คือการไปมูนั่นเองค่ะ อยากจะบอกว่าบนไว้เยอะมากนะคะ บนไว้หลายที่แล้วก็ไหว้พระเยอะมากด้วยค่ะ ก็จะเป็นวิธีการช่วยเล็กๆน้อยๆนะคะ ให้เราผ่านช่วงเวลาอันแสนตึงเครียดนี้ไปได้ค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือว่าพี่สร้อยพี่สอนเนี่ยก็จะคอยทักมาหาตลอดนะคะทำให้เรารู้สึกว่าแบบเราสบายใจว่าอย่างน้อยพี่เขาก็ยังแบบ support เรา แล้วก็ยังแบบมีคนคอยให้เราแบบปรึกษาเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นอยู่นะคะ เวลาเรามีปัญหาเวลาเราเครียดเนี่ยเราก็ทักไปหาพี่สร้อยพี่สอนแบบตรงนี้หนูทำได้ไหมตรงนี้หนูทำไม่ได้นะคะ อย่างเช่นตอนนั้นคะแนน แซท ออกแล้วก็ท้อมากนะคะ ก็ทักไปหาพี่ๆนะคะ เป็นเพราะพี่ๆเลยนะคะทำให้เรารู้สึกแบบอยากพยายามต่อ ก็มาในส่วนของวันจริงกันบ้างนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ วันจริงเนี่ยอยากจะบอกว่าตื่นเต้นมากๆนะคะแล้วเราก็เชื่อว่าทุกคนเนี่ยก็ตื่นเต้นเหมือนกันใช่ไหมคะเราก็เลยสวดมนต์ค่ะไหว้พระแล้วก็นั่งสมาธินะคะทำให้ตัวเองมีสติเยอะที่สุดค่ะ ตอนเช้าเนี่ยเราก็จะเข้าไปสอบ aptitude test ก่อนใช่ไหมคะพอไปสอบเนี่ยเราก็รู้สึกว่า เครียดค่ะ ข้อสอบเนี่ยค่อนข้างยากนะคะ แต่ว่าจะเป็นการวัดว่าเราสามารถแก้ปัญหาได้หรือเปล่านะคะ อยากให้ทุกคนเนี่ยไปฝึกทำแบบฝึกหัดเยอะๆนะคะ การทำ aptitude test เนี่ยก็ฝึกฝนเยอะๆดีกว่านะคะ จะทำให้เราแบบคล่องขึ้นหรือว่าแบบใช้เวลาได้น้อยขึ้นเพราะว่าการสอบในปีของเราเนี่ยเวลาค่อนข้างน้อยนะคะ ต่อมานะคะ การ interview ค่ะสำคัญมากๆนะคะ interview เนี่ยอยากจะบอกว่าตื่นเต้นมากๆค่ะ ตอนนิ่งไปนั่งรอหน้าห้องสอบตอนเขาจะเรียกชื่อนะคะโอ้โหตื่นเต้นมากค่ะ แต่ว่าพอเข้าไปนั่งจริงๆนะคะ รู้สึกว่าลืมความตื่นเต้นไปเลยค่ะ เพราะว่าต้องโฟกัสกับกรรมการข้างหน้ามากๆค่ะ เวลา interview จริงๆเนี่ยในปีของเราก็จะมีกรรมการ สาม คนนะคะ เขาก็จะถามเราว่าเราเป็นยังไง ถามเรา based on portfolio ค่ะว่าอันเนี้ยคืออะไรงานอันนี้คืออะไรนะคะ ส่วนของเราเนี่ยเราทำ TikTok ใช่ไหมคะเขาก็จะถามเยอะมากเรื่อง TikTok ว่าแบบ you ทำ TikTok อะไร TikTok you นี่คือยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น่ารักดีค่ะ จริงๆ โดยรวมก็อย่าไปเครียดมากค่ะ เพราะว่าถ้าเราเครียดเนี่ยเราก็จะกดดันตัวเองเราก็จะไม่รู้จะพูดอะไรใช่ไหมคะ เราก็เลยรู้สึกว่าอืมเราก็เป็นตัวเองไปพูดชิลๆค่ะเหมือน feel แบบไปคุยกับเพื่อนคุยกับคุณครูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถ้าเราเครียดเนี่ยเขาก็จะเครียดเหมือนกันเพราะงั้นเราก็เลยไม่เครียดค่ะเราก็ขำใส่เขาไปเลยค่ะ อย่างที่บอกไปตอนแรกนะคะว่าเข้าไปแล้วเครียดมากนะคะ แต่ว่าพอขำใส่แล้วเนี่ยบรรยากาศก็เปลี่ยนเลยค่ะ รู้สึกว่าสบายขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าแบบเราก็ยิ้มเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้เขาแบบก็ยิ้มให้เราเหมือนกันเขาอาจจะคิดว่าแบบอืมบรรยากาศมันชิลแล้วเขาก็เลยถามเราไม่ยากมากนะคะ อยากจะฝากเป็นทิปไว้จริงๆค่ะว่าทุกคนต้องยิ้มเยอะๆนะคะ แล้วก็เป็นตัวเองเข้าไว้ค่ะ ก็ตอนประกาศผลนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ลุ้นระทึกที่สุดในชีวิตนะคะ อยากจะบอกว่ามือสั่นตื่นเต้นและโทรไปหา BAScii บ่อยมากๆนะคะ ว่าเมื่อไหร่จะประกาศเขาก็จะประกาศทางเว็บใช่ไหมคะในปีของเรา ซึ่งตอนแรกที่เราเปิดเว็บเข้าไปเนี่ยเราไม่ติดนะคะ เราเป็นตัวสำรอง เราก็เลยเครียดมากๆค่ะเศร้ามากๆนะคะแล้วจริงๆอ่ะเราติดอีกคณะหนึ่งนะคะ เลยทำให้แบบเออเราก็ตัดใจไปแล้วแหละว่าเออเราก็คงไม่ได้ BAScii แล้วแหละอะไรอย่างงี้ด้วยความที่คะแนนเราก็ค่อนข้างน้อยนะคะ แต่ว่ามีความหวังลึกๆนะคะว่า portfolio กับสัมภาษณ์เราเนี่ยก็จะทำให้เราผ่านเข้าไปเป็นเด็ก BAScii ได้นะคะ เราเลยรอนะคะ จนถึงวันที่เขาโทรเรียกตัวสำรองนะคะแล้วเขาก็โทรมาหาเราพอดีค่ะ เราก็เลยรู้สึกว่าโล่งมากๆนะคะ แล้วก็ดีใจแบบเราทำได้แล้วทำสำเร็จแล้ว แล้วก็โทรไปหาพี่สร้อยพี่สอนร้องไห้แล้วก็หนูติดแล้วนะอะไรอย่างงี้อยากจะให้ทุกคนเนี่ยนึกถึง moment นั้นเอาไว้นะคะ แล้วก็ตั้งใจทำพอร์ตตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ แล้วก็พยายามเข้าไว้นะทุกคนถึงแม้ว่าคะแนนเราจะน้อยหรืออะไรก็ตามนะคะ อยากให้เราพยายามถึงที่สุดเราก็จะไม่เสียดายอะไรเลยค่ะฝากถึงพี่สร้อยพี่สอนนะคะสำคัญมากๆขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือว่าหนูขอบคุณมากๆที่แบบยังคอยมีความเชื่อมั่นในตัวหนู แล้วก็ยังคอย support หนูมาตลอดนะคะ ถึงแม้ว่าแบบคะแนนหนูจะน้อยก็ดันให้หนูไปสอบอีก ถึงแม้ว่าพอหนูยังจะขัดงานเยอะแล้วก็ให้หนูทำงานอีกก็หนูไม่ได้บ่นนะคะ หนูดีใจจริงๆ ขอบคุณพี่ๆมากที่คอยผลักดันหนู แล้วก็ทำให้หนูแบบว่ามีวันที่หนูสำเร็จแบบนี้ หนูก็ดีใจมากๆที่พี่ๆก็อยู่ในทั้งวันที่หนูเศร้ามากๆแล้วก็วันที่หนูดีใจมากๆ พี่ๆก็ใส่ใจมาตลอด แล้วก็คอยส่งของชวนหนูไปทั้ง bootcamp ชวนหนูทำนู่นทำนี่ทำนั่นแล้วก็รู้สึกดีใจมากๆที่แบบพี่ๆก็ยังเป็นห่วงกันเสมอ แล้วก็อยากจะบอกว่าขอบคุณพี่สร้อยพี่สอนมากๆนะคะ ก็พี่ๆก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้หนูแบบมีวันนี้ก็ดีใจมากๆ แล้วก็สัญญาว่าจะเป็นเด็ก BAScii ที่ตั้งใจเรียนค่ะ ฝากถึงทุกคนที่อยากเข้าคณะ BAScii จุฬาหรือว่าน้องๆที่กำลังเตรียมตัวอยู่ ก็อยากจะบอกว่าให้ทุกคนสู้ๆนะคะ อย่าท้อเราก็มีวันที่ท้อเหมือนกันแต่ว่าเราก็ผ่านมันมาได้นะเพราะว่าเรามีเป้าหมายที่ใหญ่มากๆ ก็คือการติดในคณะที่เราฝันนั่นเอง อยากจะบอกทุกคนว่าอยากให้โฟกัสในจุดเล็กๆ ที่มันมีอย่างเช่นคะแนนสอบ Portfolio Interview แล้วก็ Aptitude Test ซึ่งแบบจุดพวกนี้สำคัญมากๆ ก็ด้วยความที่เป็น BAScii จุฬาก็อยากจะให้ทุกคนตั้งใจ แล้วก็มาอยู่ในรั้วจุฬาด้วยกันนะคะ หวังว่าจะได้เจอกันนะคะสำหรับใครที่อยากทักมาถามส่วนตัวนะคะ หรือว่ามีคำถามอะไรอยากจะปรึกษาอะไรก็ทักมาได้นะคะที่ ไอ จี พี ดับเบิลยู เค underscore นะคะ feel free to contact นะคะ